กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางไตรรัตน์นานอก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบหก ขอนำเสนอผลงาน เพื่อประกอบการประเมินรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบก อวอร์ดส์ รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้ขอรับการประเมินพบว่าปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ไม่น่าพึงพอใจ ผู้ขอรับการประเมิน ต้องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้วยการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ เทคนิคการสอนใหม่ๆ ด้วยการนำเทคโนโลยีมาใช้ เป็นสื่อช่วยในการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และให้สามารถประยุกต์ใช้เป็นทักษะในการเรียนรู้ เนื้อหาวิชาในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆได้ รวมทั้งสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ วัตถุประสงค์เป้าหมายนวัตกรรม เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่านภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง การสร้างนวัตกรรม ผู้รับการประเมินได้ดำเนินการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง จากหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้วยการกำหนดเนื้อหาที่นำมาใช้ในการทดลอง และเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ การสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร ผู้ขอรับการประเมินได้คัดเลือกกลุ่มเป้าหมาย โดยการเลือกแบบเฉพาะเจาะจง ดำเนินการวิจัยในห้องเรียนเป็นกลุ่มทดลอง ด้วยการทำการทดสอบก่อนเรียน กับกลุ่มทดลอง โดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียนวัดผลสัมฤทธิ์ภาษาอังกฤษ ดำเนินการทดลอง โดยผู้ขอรับการประเมิน เป็นผู้สอนกลุ่มทดลองเอง จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารดังนี้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งแบ่งเป็นขั้นตอน ด้วยการนำเสนอเนื้อหา และฝึกปฏิบัติ การใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร จัดทำสื่อการเรียนการสอน เป็นสื่อประสม เช่น รูปภาพ ซีดีรอม วิดีทัศน์ วัสดุจริง และดำเนินการวัดผลประเมินผลด้วยแบบฝึกหัด แบบทดสอบ การสังเกต การซักถาม และการบันทึกผลหลังสอน ด้วยการตรวจผลงาน ภาคปฏิบัติ หลังจากนั้นได้ดำเนินการทดสอบหลังเรียน กับกลุ่มทดลอง โดยใช้แบบทดสอบหลังเรียน เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังการจัดการเรียนการสอน ตรวจสอบผลการทดลอง แล้วนำผลที่ได้มาวิเคราะห์ ด้วยวิธีการทางสถิติ เพื่อทดสอบสมมติฐาน โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป และการวิเคราะห์ข้อมูล ผู้ขอรับการประเมินได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูล ตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์คะแนนความสามารถด้านการอ่าน โดยใช้ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และค่าร้อยละ สอง วิเคราะห์เปรียบเทียบคะแนน ความสามารถด้านการอ่านภาษาอังกฤษก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้ T-test ผลการพัฒนาหลังจากการใช้สื่อ ผลการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านภาษาอังกฤษของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ด้วยการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร พบว่าความสามารถด้านการอ่านภาษาอังกฤษของนักเรียนพัฒนาขึ้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง มีความสามารถด้านการอ่านภาษาอังกฤษก่อนเรียน และหลังเรียน ด้วยวิธีการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์ห้า ซึ่งยอมรับสมมติฐานการวิจัยข้อที่สอง โดยคะแนนความสามารถด้านการอ่านหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ผลที่ได้จากการใช้นวัตกรรม ผลการสอบโอเน็ตสูงขึ้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มสาม ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน มีผลการทดสอบระดับชาติ คะแนนเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มสาม ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน มีผลการทดสอบระดับชาติเพิ่มขึ้น มีค่าเฉลี่ยระดับโรงเรียน สามสิบสามจุดสี่แปด ค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สามสิบสามจุดสองห้า ค่าเฉลี่ยระดับโรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศ ศูนย์จุดสองสาม ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดงระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษ ระดับชั้น มหนึ่ง ถึง มสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัล รองชนะเลิศ อันดับสอง เหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นี้เป็นส่วนหนึ่งของการใช้นวัตกรรมในชั้นเรียน ที่ผู้ขอรับการประเมิน ได้ดำเนินการจนประสบความสำเร็จ หากคณะกรรมการมีข้อเสนอแนะประการใด ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับไว้เพื่อนำปรับปรุงและพัฒนาต่อไปค่ะ ผู้ขอรับการประเมิน ขอนำเรียน เพื่อขอรับประเมินเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ